เจออะไรแก ไปดู
เบอร์เฮอเลยฮะ
ดอกบัวให้เลย
อืม เนียนตาจังไรชิบหายเลยนะฮะอยู่ไกลไปไหนก็เห็นนะฮะ
ตายของมัน
สวัสดีค่ะพบกับช่องไทบ้านเฮาส์ SamBye ใจพอเพียง วันนี้ก็จะพาตาเท่ากับพี่ชานะคะ พาหนูเก็บเห็ดในป่านะคะ ไปดูกันว่าได้เห็ดอะไรเห็นแดดแดดแดดสวยไหมทุกคน ดูนี่ไง สวยเปล่าดูเดี๋ยวให้ตาเท่าเขาเก็บนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินตามละ อืม วู้สวย สวยสวยสวยแต่ถ้าอันนี้เก็บได้ก่อนแล้วนะมาถึงก็ นี่นะ ไปเดี๋ยวไปดูกันต่อ ไปเฮ้า
คิดแต่คนนี้ไหมล่ะ
ดูแล้วเอาได้อีกดอกหนึ่งแล้วนะคะท่าน
ฮะ
อู้ว้าวว้าวว้าว เนี่ย นี่ไงทุกคน อ่ะ มีไข่ด้วยไข่สีขาวๆข้างล่าง นะ มันจะเกิดอีก
ไข่มันบ่ต้องเอาให้มันดอกหน่อย ฮะ เอาเบิด บ่ปิดไว้บ่ อืม
เว้นออกเขาหัวมันคือเอ้ยเรียน หัวมันคือไฟหนด
บ่
เจออีกดอกแล้ว
บ่บ่น่ารักคนไหน
โอ้โหสุดยอดฝีมือแต่ว่าข้างหน้าไปนะ
ฮะ
สวยสวย
เก่ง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 มากตบมือเลย
ฮะ
อืม
เอา
ยอดยอดยอดฝีมือฝีมือ
เอาใส่ตะกร้า
ไม่ใช่ธรรมดา
อืม เราได้แล้วนะคะ คุณ อันนี้อยู่ในป่า
มันร้อยเจ้าของคือว่า
นี่ ว้าว สวยสวย
ที่เกิดที่ของที่เสมอ
พี่ชาเจออีกดอกหนึ่งนะคะ
เดี๋ยวดูก่อนมันใส่หรือไม่ใส่
ใช่ไหมใช่ไหม ใช่
ฮะ
น่าจะใช่ นั่นน่ะ
บ่แม่นซ้ำตอนเห็นอย่างบ่บ่จักเอาเอาไปตรง
ใช่
เดี๋ยวเขาตอบคนหมดจากเห็ดเนาะ
เห็ดอะไรก็ไม่รู้นะคะ
อาจจะเป็นเห็ดไตเบื่อ
ตัวนี้เห็ดเห็ดไตเบื่อเปล่าก็ไม่รู้
เดี๋ยวไปก่อนเห็ดเขาเบิ่ง ต้องเขาเดี๋ยวต้องอีกของ
เห็ดจุกจิก นิดเดียว อันน้อยเดียวนะคะ ทุกคน ดูเราเจอ น้อยเดียวเอง ตามนายพรานนะคะนายพรานพามา นายพรานกำลังพาหา พี่ชานะคะพี่ชา เจออีกแล้วนะทุกคน โอ้โห เพีย อืมสวยไหมทุกคน
เก็บมา แกะนี่มึงทิ่ม
นี่
อ่า
มีการดมด้วยนะคะ ก็จะเป็น บรรยากาศ ป่า พี่ชาจะอยู่ทางนู้น พี่ชาจะอยู่นู่น ไกลๆนะคะ เราก็จะไปหากันต่อนะทุกคน ตอนนี้แบบว่า เหงื่อแตก <laughs> ตอนนี้ก็หกโมงแล้วนะคะ จะเงียบแล้วในป่า พี่ชาก็จะอยู่ฝั่งนู้น พี่ชาก็เจออีก ดอกหนึ่งแล้วนะคะ แม่พี่ชา เดี๋ยวพี่ชาพาไปดู โอ้ นี่ไง โอ้ ว้าว
เบิ่มเริ่ม
ทุกคนเห็นไหม
อืม
สวยสวย สวยเวอร์
มันช่วย
สวยสวย ป่ะ เดี๋ยวเราตามตูดพี่ชาไปกันต่อ เฮ้า ชา กำลังเดินหาในป่า แต่เท่าจะอยู่ไกลมากนะ ทุกคนเห็นไหม เห็นแล้ว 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 ตาเท่า ตาเท่ามาทางนี้แล้วนะคะ ทุกคน ตาเท่าก็ มองมองมองหา
ยังบ่พออยู่
มันตกนิดหน่อยนะ
ให้ดอกจิกน้อยเหรอ
มันก็เก็บเอาต้นเก็บว่ากันกับด่าง
โอ้
บอกน้อย
ว้าว
ที่ข้างล่างนี่
ว้าว
สองมือมัน
นี่ตะเท่านะตะเท่า
ว่ามันจะได้มันอยู่ที่เวลา เห็ดบกมีเห็ดบ่อยไต่ไม่ตองไม่ตันเดียวคน
นี่นะ นี่ทุกคน
มันบันบันมันไปหมดหรอ
นี่
มันบานหมดหรอ
เห็ดดอกจิกมันเล็กอยู่นะทุกคนนะ
มีความอดทนด้วยจบตอนตรง
มัน
บางคนก็อย่าปวดเอาเลยตัวปวดแล้วไปล้างเอา
มันเล็กอยู่เนาะ
มันเล็กไอ้คนมากๆนี่ดิ ไอ้คนเล็กธรรมดาเล็กมุนพร้อมแบบว่าเก็บว่าเก็บมุนคักเลย เอาไปมาเก็บไปหอดทางเสียเอาถิ่นคือ
ใช่ <laughs>
มันมันโมโหก่อน
มันเล็กเกิน
มันก็เยอะหลายเป็นลวกหวานแห้งเลยที่ก้นแห้งเด่นก็ดัง
แต่แต่รากยาวมากเลยพี่ชา ราก
อ่ะเงี้ยมันไม่มันนุ่มบ่คน นุ่มบ่
โอ้ นี่นะ
เก็บบ่เป็นหอยดอกหน่อย ใจขาด
อันนี้เป็นเห็ดดอกจิกนะทุกคน
มันดีคนเนาะมันดีดิมันดีจริง
นี่ เจออะไรกัน ไปดู
เบอร์เฮอเลยฮะ
อื
ดอกเพิ่มเลย
ม อืม
เนียงตาจังไรชิบหายเลยนะฮะอยู่ไกลปานไหนก็เห็นนะฮะ
ตายของ อือขอเชื่อขอแนวอยู่เฉยแล้วเด้
ว้าวว้าวเฮ้ยพี่ชา
อเจ้าที่ทางเลยขอเชื่อขอแนวเฉยแน่ เชื่อแนวอยู่นั่นแน่ แนวอยู่เฉยหน่อย
เจ้าที่เพิ่นเอาให้ตัวอยู่ในในกระตุ่มเนี่ยเพิ่นบอกเพิ่นเพิ่นให้เอาเพิ่นตั้งให้
อืม
พ่ออีกหลาย
แต่เท่าจะเก็บเห็ดอยู่ตรงนี้
เก่ง ฝีมือ
ไปดูได้เลย
คนใจเย็น
แล้วเก็บเห็ดดอกจิกเล็กๆนะคะ ได้เล็กๆน้อยๆเราก็เอานะทุกคนนะ เพราะว่าไปใส่ต้ม ก็แซ่บดี นี่แหละ อันนี้แหละที่หนูชอบกินใช่ไหม ที่ที่จะเท่าต้มยำ
บ้านเราไม่เคยมี
เอาเหรอ
เห็ดอันนี้เห็ดปวกจิกน้อย
เห็ดปวกจิกน้อยนี่แหละ โอ้ สวย ทำดีๆก็สวยนะทุกคนนะ แต่ถ้าทำดีๆสวยดี นี่นะคะทุกคน เราได้รู้แล้วเห็ดอะไรไม่รู้เหมือนกัน เห็ดอะไรอ่ะ ก็ไม่รู้นะ
ไปทางไหน
เห็ดอันนี้เห็ดอะไร
อ่าเขาก็ถาม
มองผ่านแล้ว
เขาก็เหยียบสามเทียนหรอ
นึกว่าใบไม้เมื่อกี้
แต่บางอย่างเขาก็ย่างผ่านเนาะเก็บแม่หนู
เขาถามสามเทียนหรอ
หนูนึกว่าใบไม้หนูเลยไม่เขี่ยเลย
มันจะออกดีที่ละทางทาง
นี่นะทุกคนนะ โอ้ย นอ เห็ดอะไร นี่นะคะทุกคน ว้าว
มีไว้ปลานี่ จ้ะ นี่เห็นดอก โอ้โหขอตัวแบบพวกนี้
โอ้ปลาแต่ว่าเห็ดรวมบ่
ยังเขาไม่ได้เฮ็ด ยังเฮ็ดไอ้ทาน โอ้ย เอายังไปกับผมหมด
บ่
หลาย
เอาไปหนึ่งแล้ว
ตอนนี้ก็มืดแล้วนะคะ อยู่ในป่า ได้อีกดอกหนึ่งแล้วทุกคนเห็นไหม เห็นไหม นี่ ไปดูกันต่อเลย ไป จะให้ฝั่งนี้ ไปละ ไปดูกันต่อ แล้วนะทุกคน อืมแทนแทนแทนทุกคนเห็นไหม เราเอาไฟฉายออกก่อน เนี่ยเห็นปะ นี่สวยไหม
ยังก่อน
อ่า นี่ดี
ยังไง
เห็นไหม
ไปปะ เอาวันพ่ออีกแล้วบ่
อืม
อืม สองดอกแล้ว
ได้ไหมได้
พ่อที่ไหนนี่บ่
ใช่
ตาดีแล้ววะ
จะเข้ามา นี่นี่นี่เจอแล้วนะทุกคน ไหน ดูดอกใหญ่นะทุกคนนะ อืม
สองดอก
อืม เก็บ
เชื่อตอนนี้ตอนนี้มันออก ฮะ
พี่ชายอยู่ไกลๆนู่น
ไอ้รุ่นนี้ได้ สามดอก
เห็นไหม อันนี้ก็จะเป็น กระเท่า
ยังมาซองตากันไหมล่ะ
พี่ชา มาแล้ว ก็มืดมากแล้วนะทุกคนนะ มืดมากพอสมควร เดี๋ยวเราไปดูพี่ชากัน พี่ชา ได้กี่ดอกแล้วเนาะ มาอีกป่าหนึ่งแล้วนะคะทุกคนนะ นะ เอาพี่ชาเดินหนีอีก
อืม
แดนแดนแดนดูพี่ชา ชาได้นะคะ แค่นี้เอง <laughs> อ่ะ
เล็ก
ไม่ดอกแค่น้อยนะคะ มืดแหละ
แม่ต้อง
<laughs>
เฮ็ดเป็นนั่นเป็น
สีมันจะไปถึงนี้ถึงตาม เขาก็อยู่นี่แหละเนาะ เล็กๆ ตัวต้นมัน
คน
หลายอยู่ที่เป็นเป็นเห็ดกินได้วะ
นี่นะคะเห็ด
ฮะ
มันเห็ดกินได้เพราะมันเห็ดกินได้ผิดหลายเติบอยู่ที่นี่
เอ๊ะ
นี่ดอก
มันก็เฮ็ดนั่นแหละเฮ็ดอันตะเบียน่ะ
เฮ็ดอิหยัง แม่นบ่
เออ
โอ้หาหัวมันเลย
จับเบิ่งนี้เดี๋ยวแหละอ้วนจับไม่เบิ่งมัน
เห็ดไตเบื่อ
นี่เนี่ยพูดนะพูดนะใส่ว่าว่าเนี่ยเห็ดกินได้พุ่นนี่
เห็ดไตเบื่อนะคะ
รุ่นมากัน รุ่นมากันนะ นี่ดอกนี้ใส่เฮา
โอ้ย
ไปละ
อันนี้
หมูไข่เฮาเอ้าน่ะ
นี่
นี่
โอ้ตกเก่งตัวนี้
ตะไคร้ ตะไคร้ เด็กยังได้ ที่ไหน
ยามคนช้าผมยัง แปลงแฝมทางหุ่นยาม
นี่เรื่องแปลกยาวนี่คือไม่ชอบ
ดอกหนึ่งแล้วนะคะ โอ้
ตั้งแต่เก่า
ไหนไหนจะเท่าจะเท่าไปโกนเห็นนะ
พี่พี่นี่ดอก นี่
เอา
พี่
นี่ดอกนึงครับ
นี่
อืม อืม ช่วยช่วย ดูเราไปเก็บมาวันนี้ได้หน่อยเดียวเอง
ถุงพุ่นดิ
เดี๋ยวอีกถุงหนึ่งนะคะ ทุกคน โอ
โอ้โหอันนี้มันเป็นยังเลยครับดินล้วนๆ
้ อันนี้จะเท่านะคะเก็บมา
ดินเอาออกแล้วดินเอาไว้
ว่าคือดินนั่นไปเพราะหนานบ่นี่บ่ดินเก็บไปท่านบ่ โอ้ดินไปปลูก โอ้ดินเพาะคนมาคนนี้
นอนนะ
โอ้เป็นมันเป็นยังขนาด
เชี่ยมัน ใช่จะตกนิดหน่อย
ดีนะคะที่เราเจอพี่ชาจะพาทำย่าง พี่ชาทำทำ
อย่างเดียวรู้เห็นอย่างอย่างเดียว
ย่างเลยจ้ะ ย่างตำเจียวขนาดนี้ พี่ชาก็ได้ล้างเห็ดนะคะ
เหมาะสำหรับสามท่าน
อืม
หมด
ว่า
กลางเดือนนี้ได้ยินแบบ
นี่นะคะ
มันปลายเดือนนั้นก็เริ่มเบิด
จะต้องใจเย็นมาก ให้มันสวยเหรอ
เนี่ยดินดินแล้วก็สระน้ำ
พี่ชานะคะ พี่ชา พี่ชาเขียวของเรา มา อันนี้จะออกเขียวๆหน่อยนะคะทุกคน ตัวนี้สวย
แก่แล้ว
พี่สายตาเท่าของเรานะคะ ก็ได้ดังไฟ แทนแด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 นดังไฟเก่าบ้านเฮา นี่ เตาฟืนบ้านเฮาคือเก่าเหมือนเดิมครับท่าน นี่แหละบ้านเฮา เตานี้เลย คนฟันฟืนฟันฟืน ก่อไฟเรียบร้อยแล้วนะครับท่าน ค่ะก็เริ่มเสียบไม้แล้วนะคะ เราจะเอาไปจีกันนะเห็ด เห็ดนี้เราจะไปจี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  ไปจีเสียบใส่ไม้เลย
เตาปูนบ่จู ก็จะคง
อืมคนเสียบเห็ด พี่ชาเขียวของเรา <laughs> ล่นเลย เดี๋ยวมาดูตอนพี่ชาเสียบเสร็จแล้วนะคะ ไป ให้แกเสียบก่อน
ที่ย่างเห็ดนะครับ เห็ดตะไคร้ หามาบางอย่างนี่ ครับ ดอกงามๆ
อืม ไฟบ้านๆเราเลยนะคะ ไฟบ้านเฮา SamBye ใจพอเพียง ว่ะ เราใช้เสียบเตาย่างละ ร้อนร้อนร้อน
เคลียร์เคลียร์เคลียร์
ตอนนี้เห็ดของเราก็หอมฉุยแล้วหอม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 มากเลยทุกคน เตาบ้านเฮาว้าหอมแล้วนะโอ้หอมหอมเราก็ยังคอยดูตอนนี้รู้สึกหอมมากเลยนะทุกคนเราก็พากันย่างเสร็จแล้วนะคะกำลังควันร้อนๆเลยเห็นไหมทุกคน
ซิมหอดผักเนาะ ซิมหอดผักเนาะ
เห็นควันไหมอุ้ยหล่นหกรู้ไม่จะจับเลย
ผักหลายอยู่ผัก
เห็นควันไหม
ผักหลาย
อู้
บ่ซิมหอดผักเอาใส่
หอมมากเลยทุกคน หอมหอม
ใส่น้ำเขา
อืม
อืม ไม่ใช่อ่ะ
อืม
ไม่
เมื่อสวย
หอมมากเลยอ่ะ อันนี้พี่ชาก็ย่างพริกแล้วนะทุกคนนะ ย่างพริกกับเห็ดเหลือหน่อยเดียว นี่พริกสดนะทุกคน ย่างพริกด้วยนะ ให้หอมพริกด้วยนะทุกคนนะ ว้า จะได้หอมไง โอ้ เตาบ้านเฮาเลยด้วยจ้า
พอต้องกันเอาไหมเอาเอาไหมเอาเอาไหม
ตำเจียวใส่เห็ดนะครับเด้อ
ยัง บ่ทันโดนกันรับบ่รับบ่หั่นนะ
เจียวเห็ดถึงไข่
อืม
ใส่บักพริกจีแล้วก็ใส่ชูรสใส่น้ำปลาแค่นี้พอ
อืม
มันใส่ปลาแดกมันจะบ่หอม
อื
เห็ด
มว้าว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 เห็ดที่เราย่างเมื่อกี้นะ ย่างพริกด้วยนะ มันค่อยหอมนะทุกคน ว้าว
จะได้รสชาตินี้
นี่คนตำนะทุกคน ตำแบบบ้านเฮาเลย บ้านเฮาว้า
หอมอยู่บ้านหอมอยู่วัด
ชาคนชิมใช่ดิ
อืม
แซ่บไหมแซ่บไหม
แซ่บแซ่บ
น้ำลายไหลแล้วเนี่ยทุกคน ใส่ผงชูด้วย
อันนี้ใครบ่แซ่บ ไปวัดตรงนั้นเนาะ
ว้า
จะขายอยู่วัดเลยคน
แก้วเห็ดลงไข่
มาเด้อจ้า มาเด้อ
มากินตำแก้วเห็ด
ใช่ครับใช้
เดี๋ยวใส่ถ้วยก่อนเฮ้า
หอยจูบ
หอยจูบที่เราไปเก็บมาวันนั้นนะ ทุกคนเราได้เก็บไว้นะคะ ทุกคน อันนี้ตัดเพื่อทำอะไรตัดเท่า
มันจะได้จูบได้
มันจะได้จูบได้ มันจะได้ดูดเอาออกได้
เขาเอิ้นต่อยก้นมัน
อืม
กัดก้นมันออก
อืม
ฉันจูบบ่ได้
อืม
ตัดต้นมันออกแล้วตอบรับดีดีได้ ตอบสนองคือคนจูบกันนี่แหละ
อืม
ให้ว่าตัดก้นออกซ้ำจูบอยู่ไฟเดียวเนาะบ่ตอบสนอง เห็นไหม เห็นว่ากันตัดก้นออกแล้วห่วยว่ามันจูบวันผู้สาวจูบรัดคุณแล้ว ก้นหอยคันว่าตัดก้นหอยออกนี่ว้ายจูบอยู่ไฟเดียวจูบปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่เกือบ ไม่ความรู้สึกได้ หอยก็บ่ออกหัวหอยก็บ่ออก <laughs> พอตัดก้นออกโอ้จูบแซ่บครับพุดพุดพุดไปเหมือนกันตลอดเลย
อันนี้แกงขี้เหล็กบ้านเฮาเด้อจ้า นี่แต่เท่าไปเก็บขี้เหล็กมาเมื่อวานนี้นะคะ แต่เราไม่ได้ถ่ายไว้ เดือดปุ๊บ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 แล้วทุกคน ดู นี่นะคะ ใส่ตะคุงตะไคร้ใส่ลำอีลอกอะไรมาแล้วนะคะ เรียบร้อย
แล้วก็จะใส่หอย
แล้วก็จะใส่หอยจุบจุบจุบ
น้ำยานาง
น้ำยานางเราก็คั้นเอาแล้วนะเมื่อกี้นะทุกคนไม่ได้ถ่ายถ่ายไม่ทันนะเมื่อกี้แต่เท่าคั้นนะคะ อันนี้อัปเดตการกินของไทยบ้านเฮา คุณเด้ ว้าว ไฟบ้านเฮาเดิมๆเลยเด้อจ้า หอยของเราหอยของเรา ให้มันสะเด็ดน้ำมันทุกคน ว้าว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  โอ้ ใส่หอยลงไปใส่ผักขี้เหล็ก แล้วก็ดูจุบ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 
โอ้สุดยอด แค่นี้ก็แซ่บเลย
ใส่อะไรลงไป กระเท่าเรา
ใส่เพราะมันหอม
ปลาเดดนิดนิด
ใส่ลายมันบ่แซ่บ
เดดนิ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 ด
ปลาแดกผู้ เฮ็ดเอง้
โอ
บ่ได้ไปซื้อจักแต่ปลาแดก
ดู ใส่น้ำปลาลงไป นิดหน่อย อู้ ไฟบ้านเฮา เดือดแล้วปุ๊ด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 เลยทุกคน ดู
นานาฝน
ว้า อันนี้ไปอะไรแต่เท่า
ไปว่าอีตู
โอ้ ว้า อู้ร้อนๆเลยนะทุกคน อู้ไม่เห็นเลย อู้ แต่เท่าตักแล้วนะทุกคนโอ้ดูควันดิ อู้ร้อนเลย
น่ากินน่าอร่อย
ว้า
หากินยาก
ว้า แต่เราไปเด็ดมาเมื่อวานนี้
เพราะอะไรเพราะมีลำ อีลอกด้วย
อู้ มีบักหอยด้วยด้วยจ้า เย้ ว้าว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  อู้เห็นไหมควันออกละทุกคนร้อนๆเลยอะ ร้อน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  อืม แล้วแต่ถ้าจะมากินหอยดูนะ
ก็กินคือกันเบิดนั่นแหละ เฮาเฮ็ดเหี่ยไม่เหี่ยมันก็กินบ่พอกันล่ะแต่ว่า
ทุกคน ที่แกตัดเมื่อกี้
มันมีวิธีการปั้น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 เหี่ยเนี่ยเพราะว่าอย่าไปปั้นแน่น
ว่ะ
ปั้นให้มันหลวมๆอืม อืมก็สิก็สิแม่นของมันอยู่
เอาเอาอันนี้ออกนะ
อันนี้เป็นศาสตร์ศิลป์อันแบบหนึ่งอยู่ที่ว่าเป็นตะกร้อหน่วยไงนั่น
ต้องเอาฝามันออกก่อน
เอาฝามันออก
ทั้งผมนี่เป็นแค่ที่เบ็ดหน่อยๆนึงแม่แง่ดึงขึ้นไปนี่แม่อันคันเดียวนี่แม่
ถ้าไม่เอาฝามันออก มันจะลงคอ
อืม
มันบ่เกี่ยวกับหลายๆตัวแบบนั้นแม่
ต้องจุ๊บก้นก่อนนะครับ
หมายหมายความว่า
ตอบ
จุ๊บ
ผู้อื่นเขาเจ้า
สนองไหม
ก้นเสร็จ
ก็บ่มันผมผมผู้เดียวครับเลี้ยงกันสลายมันถึงแต่บักนั่นบักเดียว
ตอบสนองแล้วครับ
อืม
อืม
ขอเจ้าเข้าใจบ่อยนี่
นะ
อืม
หมายบักนั่นน่ะ
<laughs>
อันวันนี้มันขายไปครับโอ้ยว่าขายคนแล้วกัน
ไปตอบสนองใช่ไหม
ตอบดิ
ง่ายนะครับแต่ละคนมันมีคนแล้วง่ายคนเลี้ยงสลายมันทุกคนนั่น
เหมือนคนได้ไหม
บักนั่นขายเอาขายเอาเถอะนี่มองตูนได้บักน้อยๆนั่นก็ขาวนั่น
จูบต้องจูบด้วยกันไปอวดหลอดนะครับท่าน
นิดหน่อยพวกหกนี่ละพูดบ่ปากโง่แต่บักนั่นมีแต่หัว
เอาฝามันออก
เอาฝามันออก
เบ็ดมันดีปานใดก็ร้องแล้วขอยืมแน่พอเด้อร้านนี้ยืม
จูบเหมือนจูบคนไหม
เอาเอาเลยครับก็เกิดตามไปเอาไปก็เปลี่ยน
โอ้ยิ่งกว่าคนอีก
ยิ่งกว่าคนมันแซ่บใช่ไหม
คันที่เรามันอ่อนกว่าแต่ผมเปลี่ยนไม่มีผลหรอกอ่อนก็ไม่ผลเพราะว่า มันดึกลงพูดไก่ไก่ จุ่มไก่
มันแซ่บอ่ะ
มันโหอยู่นี่มันต้องอ่อนอ่อนนี่นี่
แซ่บดิ
แซ่บกว่าคนใช่ไหม
ซิดบ่ซิดบ่ต้องมาพูดถึงดอก
อือหือ
กินแต่เบ็ดมันเว้ยพันกันมันก็กินเบ็ดมันโกอยู่
แล้วถ้าจูบคนนะ
กินลงไปพันกันมันก็กินเบ็ดมันโก
กินไปบ้าง
เออเกี่ยวอีหยัง
ถ้าจูบคนนะ
ยกขึ้นมามันรุ่นว่าสั่นแล้วเบ็ดไผเด้อไผที่ถือเด้อคอยคายออกให้ว่ากับเบ็ดมันนึกเอา
จูบคนแซ่บไหมแต่เท่า จูบคน
จูบคนมันมีแห้งบ่แซ่บ
ผมมีโอกาส มันพันกันนี่มันติดกันเนาะอยู่ใกล้กันมัน
มันคือกิน
ลงไปลึกนี่เนาะ
<laughs>
กินมาได้มันก็สิคือนี่คือติดแล้วก็เรียงคือมาความกัน
แต่จูบคนเดียวก็เหมือนจูบคนเดียวนะคะถ้าไม่เอาก้นออกนะ
เอาละกูละมางานนี่กูมีไม่กู มันก็มันนึกเอาตัวหน่อยตัวใหญ่กับมันนึกเอา
นี่ถ้าไม่เอาก้นออกมันเหมือนจูบคนเดียวนะทุกคน
จักตัวหนึ่งซ้ำนี่ก็ภูมิใจแล้ว
อืม
บ่ใจจักโต
เฮาเฮาว่าเฮาว่าปั้นแน่นปะ
ว้า ว้าว
เราเลี้ยงปั่นทางทั้งไต่กองน้อยกองใหญ่เปิดเนื้อไต่เพื่อถึงสลับหน้าลำแยกออกที่กำมือปั่นเจียงมือเขามันได้มาจากของห่าง
คราวนี้ Peekhwanjai ชิมบ้างนะทุกคน จะชิมบ้างนะคราวนี้นะเมื่อกี้แต่เท่าชิมแล้ว
งูจักว่าเป็นหยัง งูจักว่าเป็นเบ็ด
นี่ผักกันนี้
มันตุลุ่น
อืม ผักขี้เหล็กที่เราเก็บมาเมื่อวาน
โอ้ว่ะ ที่เรียกว่าของเล็กหน่อยเลย ไอ้เทียมเกี่ยวกับเบ็ด
อร่อย เราจะมาดูดจุ๊บกัน
กองดีดีงามครับเนื้อหนังหลังได้มัดตัวทางเลยแบบงามแยกออกงามพร้อมเป็นทหารคืออย่าง
เราจะมาดูหอยนะคะทุกคน หอย ดูดิว่ามันจะจุ๊บไหม
เลยมาจากของห่าง
แต่ถ้าบอกว่ามันต้องต้องต้องตัดให้มันตอบสนองด้วยนะคะ
เสียทั้งหมด
เดี๋ยว
ก็เล็กตัว
ต้องตัดให้ให้เขาจูบตอบสนอง
สองคนนะครับสองท่านครับ บักทีนึง
บ่แม่นแต่โตเขาก็เป็นคือโต
ด้วยนะคะ เหมือนคนนะ
บักทีนต้นบักทีนกันหนึ่งครับเบ็ดสามคันครับ
ดูตัวนี้มันจะตอบสนองเราไหมมันจะไปกับเราไหมมันจะไปกับเราออดหลอดไหม
เขาก็เป็นคือโต
ไอ้ที่แรกไปถามหมองเขาเอาซื้อหมองซื้อหมองหลายๆก็มูครับหมองเบ็ดเบ็ดเจ้าของเออเงี้ยของมาสนใจเลยไปเอาเงี้ยหมองเงินครับหมองเก้าสิบบาท
อือหือ
นี่ราคาแพงกว่า
เบิ
ยัง
นี้บ่ครับ
ดตอนที่
ไม่อยากออก
สามโลสี่โลมัน
ไหนมันใช่สิบหลัง
แกะฝาออกแล้วนะ
ก็ตึงตึงหมายถึงว่าขายอิ่มแล้วจะทดสอบเบ็ดซื้อ เหมือนกัน
อืม
ไม่หัวนี่เนาะแต่ว่าที่อ้วนนี่ดอก
ได้แล้ว มันตอบสนองอยู่ทุกคน
หัวหลอก พูดก็บ่ติด
มาจ้ะ
ย่างบ่ได้นี่
เจ้าเห็นแม่น้ำหนึ่งบ่
พี่ชากินกับข้าวนะ
เห็นแม่น้ำหนึ่งบ่ท่านครับ ผมซื้อน้ำงวดเดียวเป็นไรครับ
กินแซ่บ
แม่น้ำหนึ่ง
โอ้หอยแซ่บเลยหอย
พี่ชาชิมนี่พี่ชา
อืม
ใส่โอ้ยไม่ไม่ตักเห็ดด้วยเลย เห็ดหอมไหม
นี่เห็ดนี่
ทำยังไง
ดู งะ ชมกันที่ไปหามาไหม
อืม
อืม
โอ้แซ่บเนาะ
แต่ถ้าเราชิมแกงเห็ดแกงนั่นดิ
อืมต้องถึงหามันเหรอ
เจ้าของทำอ่ะ
สุดยอด
ว่ะ
น้ำไปหาไอ้ปลาก จอนจิ้มจอนโทั่วไหมไปไล่เอาซะ
เอาไง ฮอดฮอด
นี่เหรอนี่เหรอ
ว่ะ
ไม่เป็นไร ดอกมันจะเป็นไร เก็บงาน เก็บแล้วก็มานี่
ว่ะ
เรียกปลาเห็ดเขาให้ครับมันไม่เห็นแล้วคือได้ไม่เห็นเขาให้เขาล้วนๆครับ
<laughs> ใช่ไหมหยุดจุ๊บจุ๊บออกไหม
เห็ดเขาให้ล้วนๆเลย
จุ๊บออกเลยใช่ไหมที่เราตัดกันเมื่อกี้นะทุกคน
ที่มันบอกออกมันเลยเล่นทำนี่เนาะ
ว่ะ
ครับ
อืมมีผักที่เราเก็บมานี้เก็บมาเมื่อวานนะทุกคน
ยิ่งมันได้หลายดอก
จานนี้ก็จะเป็นเห็ดตะไครนะคะ เลย
ไปจีไปจีเหี่ยวขักขวด
ว้าวว้าวหน่อไม้ก็วันก่อนที่เราถ่ายลงไปนะทุกคนนะนี่ว้าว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  เอามาลวกนะทุกคน แซ่บเวอร์ เดี๋ยวกินข้าว ไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ตรงนี้ด้วยนะคะบ๊ายบายตรงนี้เลย